เรามารำวงสำราญ
ยินดีต้อนรับบ้านสำราญครับ
ลูกก๊อบลูกดีสวัสดีครับ
ดีครับดีครับนู่นอาจารย์อยู่ในห้องอัด
เออ อาจารย์สวัสดีครับนี่อาจารย์ติ๊กวงสำราญนะครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลยสบายมากเอาว่ามากันเล็กวันนี้ สบายมากสบายมาก
ก็นารีมาเลยครับ
อะไรมาแล้ว
สนุกกันมาบ่อยนะหนู
พี่ต๊อก สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ที่เราเป็นเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์ปีเตอร์แจ็ค อาจารย์นิกสวัสดีครับ คนนี้มาจะเป็นก้าวคนนี้ไหม คนนี้ใช่ไหม
มันเลยค่ะ
คนนี้มานะ
เดา
มามาขึ้นน้องอยู่ที่นู่นไหมอยู่เบตงอ่ะ
เบตงครับ
เออ
ซึ่งเบตงเนี่ย
เบตงแล้ว ไว้ทำฝันร่วงเรื่องนี้นี่เล่งตายสไตล์กะว่านี่ <laughs> จะเป็นก้าวอยู่คนนี้นะ <laughs>
ดังดัง
อาจารย์แจ็คมาถึงนานยัง
ถึงตั้งแต่เย็นแล้วครับ
ครับครับครับ
ร้อย
นี่อาจารย์เพนนี่ เนี่ยอาจารย์ทำเรื่องจะเป็นก้าว ล่วงอีกแล้วไงกว้าง
อันนี้
นู่นอาจารย์นิก วงตะมา
ปลาหลักโรงกัน
นู่นนักร้องอยู่เนาะ นักร้องนักร้อง
ปลาหลักโรงกัน
วนาวง นู่นอาจารย์แจ็ค ปีเตอร์แจ็ค ลูกดีมวงสำราญ เราไม่อยากกินเลยนะครับกินในน้ำไอ้นี่นะครับ ต้องกินกับแดงโซดามะนาวใช่ไหม
ครับ
กินแดงโซดามะนาว
อันนี้
<laughs>
นี่เปียมลุงเปียมมีคนอะไรบ้างนะ
นี่กับแกมเป็น
เนยหนังโรแก้ว เบียร์ ลูกหนาบอยหนังปลาแก้งเลย
มันเบียร์ได้บรรยากาศ
ไม่ได้
เลยไหม
เจ็บกระต่ายเล็ก
อันนี้หนังนะครับ
ไม่ว่า
นั่งวัวนั่งวัวใช่ไหม
ไปว่าออกไม้
นี่
ใช่เคยจะกินเลยไหม
ใช่เลยใช่เลย
โอ้โหร้อยร้อยมาก
หวานหวานเจี๊ยบลวกจิ้มนะ
โอ้มาให้ปูมาเลยโอ้
นี่ หวานเจี๊ยบ
นั่งวัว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 ล้วนๆเลย
โอ้นี่ไม่ปักเลยจริง
ไม่พักวัววัวล้วนๆเลยนี่ เลยให้ปูเลย
ชิมเลยน้ำโอ้น้ำน้ำน้ำ
ลองเลยลองเลย
ตอนเนี้ยตอนนี้มันเข้า
เก้ายี่สิบสี่
ฮะ
เก้ายี่สิบสี่
ยี่สิบสี่อะไรเดียว
ใช่ เราไอโก้อย่างเดียว เพราะอีกฝั่งเป็น reverb ใช่ไหม ถูกไหม ผมจะเอา delay อย่างเดียว
Two,
มาเร็วไม่เสียเที่ยวนะครับ
L, L, two,
มาเลยอาจารย์กันเป็นอาจารย์
T, T, E, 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 two, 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 two. มันไม่เป็นเสียงเร็ว
ไม่ต่างก้าวมันไปก้าว
D T A
อาจารย์มาปรับวิ่งอยู่นะครับมาปรับวิ่งอยู่
แย่ออกแนวแนวมันแบบทันสมัยว่าแย่ย้อนยุคเหมือนกันก้อยด้วย
แล้วแต่อาจารย์ติ๊ก
นี่ผมลองเตี้ยๆผมว่ามันเป็นแจเจียงกันก้อย
แห้งทางโอเค คอยแฟน กลับคืน
เซตเองลองเองนะครับ ปีเตอร์แจ็ค อาจารย์แจ็ค
นุก นุกแล้ว สี่ สี่หกหกสี่
กลับถิ่นบ้านเก่า หัวใจปวดร้าวเพราะสาวหลอกลวง สิบนิ้วกราบขอประท้วงกรมหลวงชุมพร ลูกกราบวิงวอนให้รัก กลับคืน
ดึกนะครับ เป็นกับแกล้มนะครับ เป็น น้ำตก น้ำตก
น้ำตก
เอามาเสิร์ฟนะครับ
โอ้สุดยอดเลย
มีผัก
ปลากบปลากบ
มีผักรองจานด้วยนะครับ
โอ้
กินมาปักลองจานนะ
ไม่ มาตั้งเป็นด้วย
เอามาร่องจริง
บ้านจริงจานติ๊ก โอ้สุดยอด
ดึกดึกเมนูยิ่งออกนะครับ
กับ ออเดอร์รับออเดอร์
รับออเดอร์
โอ้ โอ้สุดยอดเลย อืม
ไทยกะโรโอมีหลายอย่างสืบสานกันมา นานมา ตั้งหิ้งบูชาครูหมอลา เยีย นอกใจไม่เคย ละเลยไปจากเมียคนบุรี ตอนนี้ใจลูกคนหนึ่ง เสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมา วอน แฟนลูกนี้หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจร ตามหาทั่วตอกซอกซอย บุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อศักดิ์สิทธิ์ ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนทาง เก็บความหักไป กลับบ้าน ห้องนอนคือสุสาน เรือนตา